หอมหอม Photo service เต็งหนึ่งแสนดงโฟ อืม ไปเบิ่งเมืองฮานอย ป้าเมืองฮานอยโคตรใหญ่เลย ก็เลยเห็น ย่างอ้อมตึกดีกว่า โอ้ อันนี้คนละเท่าไหร่คนละแสนสาว ไปถ่ายรูปกันปะ อืมเสียว <laughs> ดีเนาะ ทุกคนมันกว้างดีนะ โอ้สกายอีทนะนี่ ห้ามใส่เกิบเราต้องปลดเกิบ ลูกค้าไว้เต็ ป้าทุกคนเมื่อไม่เห็นตัวจริงเราบ่กล้าย่างไปเลยย้านเลย เพราะเหลียวไปเบิ่งแล้วมันเสียว เนาะ โอ้โห โอ้ โห เป็นสกายวอล์ก ก็คือ ทุกคนบอลนี่เป็นบอลถ่ายรูปที่งามขนาดเลย เดินทางไปเมกาแกนเวิร์ต่อ ก็มีลอตเตอเรีย ออกมาเป็นลอตเตอเรีย